สามพันห้าสิบสอง สามพันห้าสิบสาม สามพันห้าสิบสี่ และสถิติโลกกินเนสสำหรับการวิดพื้นมากที่สุดในหนึ่งชั่วโมงก็ถูกทำลายโดยเจเรตยังจากออสเตรเลีย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณคิดว่าคุณมีแรงที่จะเอาชนะสถิติได้หรือเปล่า มันจะเป็นการเดินทางที่ยาวนาน ถ้าคุณยังใหม่กับการวิดพื้น คุณวิดพื้นได้กี่ครั้งในคราวเดียว เป็นเครื่องบ่งชี้ความอดทนและความฟิตของคุณ โดยเฉลี่ยผู้ชายที่มีสุขภาพดีอายุ สิบห้าถึงสามสิบ ปี ควรวิดพื้นได้อย่างน้อย ยี่สิบห้า ครั้ง ประมาณ ยี่สิบ ครั้งสำหรับผู้หญิงในวัยเดียวกัน ตัวเลขจะลดลงเมื่อคุณอายุมากขึ้น ถ้าคุณเพียงแค่พยายามทดสอบตัวเอง และผลลัพธ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง ตั้งสติไว้ คุณทำได้ดีกว่านั้น รับรองได้เลย ท่าวิดพื้นเป็นการออกกำลังกายที่สมบูรณ์แบบสำหรับบริหารแขน ไหล่ หน้าอก กล้ามเนื้อหลังส่วนบน หน้าท้อง สะโพก และขาทั้งหมดในคราวเดียว มันช่วยปรับปรุงท่าทางและสุขภาพหัวใจ เสริมสร้างความแข็งแรงของข้อต่อและกระดูกของคุณ และช่วยคุณเผาผลาญแคลอรี่ในขณะที่คุณยกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ด้วยการวิดพื้นเป็นประจำ แต่เวทมนต์ทั้งหมดนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณทำอย่างถูกต้องเท่านั้นมาดูการทำท่าที่ถูกต้องกันก่อน ทำท่าแพลงก์ วางมือไว้ใต้ไหล่ โดยใช้นิ้วชี้ชี้ไปข้างหน้า จัดตำแหน่งข้อมือ ข้อศอก และไหล่ของคุณ ฉันรู้ต้องใส่ใจหลายอย่าง แต่มันจะได้ผลดีแน่ เหยียดแขนให้ตรง อย่าล็อกข้อศอกแบบนี้ เพื่อให้แขนและไหล่ของคุณมั่นคงขึ้น ให้หมุนฝ่ามือลงไปที่พื้น ให้เท้าของคุณชิดกัน อย่าโน้มไปข้างหน้า เกร็งแกนกลางของคุณ ให้เป็นเส้นตรงตั้งแต่คอถึงสะโพก ไม่อย่างนั้นจะไม่มีประสิทธิภาพ คุณคิดว่าคุณทำท่าแพลงก์ที่สมบูรณ์แบบนี้เป็นเวลาหนึ่งนาทีได้ไหม ทำไม คุณต้องฝึกฝนมันทุกวันจนกว่าคุณจะทำสำเร็จ ท่าที่เหมาะสมสำคัญมาก จำได้ไหม ตอนนี้คุณพร้อมแล้วสำหรับของจริงแล้ว คุณฝึกด้วยการวิดพื้นแบบเอียงก่อนได้ หาบันได โต๊ะ โต๊ะทำงาน หรืออะไรประมาณนั้น แม้แต่กำแพงก็ยังได้ ทำท่าแพลงก์ที่สมบูรณ์แบบของคุณ โดยหันหน้าหาทางลาด ท่าวิดพื้นแบบนี้จะไม่กดดันข้อศอกของคุณมาก และคุณยกน้ำหนักน้อยกว่า แต่ก็ยังคงออกกำลังกายกล้ามเนื้อหน้าอกหลักของคุณ แขนของคุณเหยียดตรง แต่ข้อศอกของคุณไม่ล็อก คุณเป็นเส้นตรงเส้นเดียว ทำได้ดี งอข้อศอกของคุณช้าๆ หน้าอกของคุณจะลดลงเมื่อหายใจเข้า ดันร่างกายของคุณออกจากพื้นผิว ยืดข้อศอกของคุณ ทำเมื่อหายใจออก เริ่มต้นด้วยการทำซ้ำให้มากที่สุด พักสองนาที ทำต่ออีกสองรอบลดความสูงในการฝึกแต่ละครั้ง เมื่อคุณเชี่ยวชาญและทำสามเซต เซตละสิบครั้งด้วยท่าทางที่สมบูรณ์แบบ คุณก็พร้อมสำหรับการวิดพื้นแบบพื้นฐาน อยู่ในท่าเริ่มต้น ท่อนแขนของคุณจะต้องอยู่บนข้อมือเป็นเส้นตรง ข้อศอกทำมุมประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศา ถ้าคุณทำท่าที่ถูกต้องได้ยาก ให้นอนราบกับพื้น และวางมือของคุณไว้ที่ระดับกลางหน้าอกของคุณ ขยับมือของคุณไปถึงจุดปลายแขนอยู่เหนือข้อมือของคุณ มาดูกันว่าจากด้านบนเป็นยังไง ไม่นะ รูปตัวทีไม่ได้ เคยทำแล้วไม่ work มันทำให้วิดพื้นของคุณอ่อนแอลง และไม่ทำให้คุณทรงตัวได้อย่างเหมาะสม คุณต้องตั้งเป้าให้ทำรูปทรงลูกศรที่เหมาะสมด้วยข้อศอกของคุณ มันจะช่วยคุณเพิ่มความแข็งแรงสูงสุดในระหว่างการวิดพื้น ทำต่อไปเรื่อยๆ นั่นแหละ ตอนนี้ให้มือและเข่าของคุณแตะพื้น เข่าของคุณต้องอยู่ใต้สะโพก ตอนนี้เราจะเน้นที่การกระตุ้นกล้ามเนื้อหลายๆส่วน ซึ่งจะช่วยร่างกายของคุณมั่นคงในขณะที่วิดพื้น อย่าข้ามขั้นตอนนี้ล่ะ เพราะถ้าคุณข้าม คุณอาจประสบกับบางสิ่งที่เรียกว่าพลังงานรั่วไหล อย่างน้อยสิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับคุณ คือคุณจะขยับไม่ถูกต้อง และทำอย่างมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดไม่ได้ ผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดคืออาการบาดเจ็บที่ไม่พัฒนาหรืออะไรแบบนั้น ที่ทำให้คุณอยากเลิก แม้แต่กิจกรรมสุดโปรดของคุณ เพื่อให้ร่างกายส่วนบนของคุณมั่นคง ดันข้อนิ้วมือลงไปที่พื้น เพื่อให้บริหารกล้ามเนื้อหน้าอกอย่างเต็มที่ ให้กางนิ้วและเว้นช่องว่างระหว่างนิ้วแต่ละนิ้ว ตอนนี้กดหลังส่วนล่างของคุณ เลื่อนไหล่ของคุณลง คุณรู้สึกถึงหลังส่วนล่างของคุณไหม พวกมันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ร่างกายมั่นคง และเพิ่มความแข็งแรงให้กับการวิดพื้นของคุณ ดันพื้นออกไปเพื่อยืดสะบักของคุณ หัวของคุณจะต้องไม่เอนไปข้างหน้าแบบนี้ ให้อยู่ภายใต้การควบคุม ดึงคางของคุณกลับมา แล้วให้หัวของคุณกลับมาอยู่ในแนวเดียวกับร่างกายของคุณ ด้วยวิธีนี้คุณจะไม่กดดันคอมากเกินไป และกล้ามเนื้อกลางหลังของคุณจะอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ตอนนี้มาบริหารหลังของคุณ เพื่อให้มันรองรับไหล่ของคุณอย่างถูกต้อง การวิดพื้นแบบสกาพิวล่าช่วยให้หลังส่วนบนของคุณแข็งแรงขึ้นได้ ทำท่าแพลงสูง โดยให้มือของคุณอยู่ใต้ไหล่และเท้าของคุณชิดกัน อีกครั้งนะ คุณควรสร้างเส้นตรงตั้งแต่หัวจรดเท้า อย่างงอข้อศอกของคุณ ใช้แรงจากสะโพกของคุณ และให้แกนกลางมั่นคง อย่าขยับ ตอนนี้บีบหัวไหล่เข้าหากัน แล้วดันหน้าอกออก ให้แน่ใจว่าหัวของคุณไม่เอนไปข้างหน้า นี่ยังไม่ใช่การวิดพื้นแบบเต็มรูปแบบ แต่เป็นการเคลื่อนไหวช่วงเล็กๆ เพื่อให้คุณพร้อมสำหรับของจริง ขยับสะบักเข้าหากัน จากนั้นผ่อนคลายหรือแอ่นหลัง ใช้แรงจากแกนกลางของคุณด้วย ในตอนนี้อย่าพยายามขยับอะไรนอกจากสะบักของคุณ โอเค ร่างกายส่วนบนของคุณพร้อมแล้ว มาทำให้ส่วนล่างมั่นคงด้วย ขั้นแรกให้สะโพกอยู่ในท่าที่ถูกต้อง เกร็งก้นของคุณ ใช่ แบบนั้นแหละ หายใจลึกๆ เกร็งแกนกลางของคุณ ก้าวขาข้างหนึ่งไปด้านหลัง ดันนิ้วเท้าของคุณลงไปที่พื้น ตอนนี้เกร็งต้นขาของคุณให้แน่นที่สุด ยืดขาของคุณให้สุดและอยู่แบบนี้ ตอนนี้ถอยกลับด้วยขาอีกข้าง แล้วเกร็งต้นขาอีกข้าง คุณพร้อมสำหรับความสำเร็จในการวิดพื้นแล้ว ขั้นแรกยกแล้วก็ดัน ถ้าคุณร่วงลงมาจากท่าสูงสุดที่เราฝึกฝน คุณจะสูญเสียความมั่นคง และจะไม่ได้ผลอย่างที่เราตั้งเป้าไว้ ใช้กล้ามเนื้อหลังดึงตัวเองลงไปที่พื้นอย่างมั่นคง หายใจเข้าขณะที่คุณกำลังลงไป อย่างงอหลัง หน้าท้องหย่อนๆก็ไม่ช่วยเช่นกัน ดันหน้าท้องไปทางกระดูกสันหลัง คุณเป็นเส้นตรงตั้งแต่หัวจรดเท้า ลองวางเท้าไว้ชิดกันหรือกว้างขึ้นเล็กน้อย อะไรก็ได้ที่เหมาะกับคุณ ยิ่งมือของคุณอยู่ห่างจากร่างกายมากเท่าไหร่ หลังของคุณก็จะยิ่งตึงเครียดมากขึ้นเท่านั้น เพราะงั้นให้วางมือไว้ใต้บ่า เย่ คุณมาถึงพื้นแล้ว หายใจออกในขณะที่เริ่มเกร็งกล้ามเนื้อหน้าอก เพื่อดันกลับไปที่ท่าเริ่มต้น เกร็งก้นและต้นขาของคุณ สะบักของคุณจะยืดอีกครั้ง และอีกครั้ง ห้ามเอนหรืองอตัว รักษาแนวลำตัวให้ตรงไว้ คอของคุณควรอยู่ในตำแหน่งที่เป็นกลาง และมองต่ำ อย่าเชิดคางขึ้นหรือก้มหัว คุณทำได้แล้ว ตอนนี้ลองทำท่าวิดพื้นให้ได้มากที่สุด ด้วยท่าที่สมบูรณ์แบบ อาจทำแค่สิบครั้งหรือแค่สองครั้งก็ได้ สิ่งสำคัญคือคุณกำลังทำให้ถูกต้อง ทำต่อไปโดยให้มีวันหยุดระหว่างการวิดพื้นของคุณ เมื่อคุณรู้สึกว่ามันง่ายไป ให้เพิ่มจำนวนครั้ง และเริ่มทำสองหรือสามเซตต่อวัน ถ้าคุณทำให้ถึงสิบครั้งได้ยาก ให้ลองวิดพื้นโดยใช้ยางยืดออกกำลังกาย ใส่ยางยืดไว้รอบขา ยิ่งคุณปรับสายรัดให้สูงขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะวิดพื้นได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ทำท่าเริ่มต้นโดยให้ยางยืดอยู่ที่ระดับเอว จากนั้นวิดพื้นตามปกติ ยางยืดจะช่วยคุณในช่วงเวลายากลำบากที่สุดเมื่อคุณดันลง แค่นี้เอง เมื่อคุณเชี่ยวชาญการวิดพื้นโดยไม่มียางยืด และถ้าคุณรู้สึกว่ามันเริ่มง่ายเกินไปสำหรับคุณ ให้เริ่มทำช้าลง ลงสามวินาทีลง และขึ้นสามวินาที คุณหยุดชั่วขณะหนึ่งที่จุดต่ำสุดได้ ถ้าคุณเลือกฝึกสามวันต่อสัปดาห์ ในวันที่หนึ่งให้วิดพื้น สามถึงสี่ เซต เซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง ในวันที่สอง สามถึงสี่ เซต เซตละ แปดถึงสิบ ครั้ง และในวันที่สาม ทำ สองถึงสาม เซต เซตละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ครั้ง ถ้าคุณเลือกฝึก หก วันต่อสัปดาห์ ให้ลองทำ สี่ เซต ต่อจำนวนครั้งสูงสุดที่คุณทำได้ ในวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ในวันที่เหลือของการฝึกให้ตั้งเวลาเตือน ห้า ครั้งในระหว่างวัน ทำจำนวนครั้งสูงสุด สอง เซตที่คุณทำได้ และพักระหว่างเซต สี่สิบห้า วินาที เมื่อคุณรู้สึกว่ามันง่ายเกินไป คุณก็เพิ่มแผ่นน้ำหนักหรือดัมเบลในกระเป๋าเป้สะพายหลังให้กับกิจวัตรของคุณได้ มีรูปแบบการวิดพื้นมากมาย คุณจะไม่เบื่อแน่นอน